สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้กันหน่อยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะเปเชเนี่ยประกาศแต่งตั้งกันติเยนะครับกุมบังเหียนสองปีนะครับหลังจากปลดมาริซิโอโปเชติโนไม่นานนะฮะ ปลดคนเก่าไม่นานเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็เปิดตัวกุนซือใหม่ทันทีด้วยการแต่งตั้งคริสตอฟกันติเยเนี่ยเข้ารับตำแหน่งโดยมอบสัญญาให้สองปีนะครับ เปเชเนี่ยใช้เวลาตามหากุนซือใหม่เนี่ยอยู่หลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะก่อนที่จะมีการยืนยันปลดมาริซิโอโปเชติโนออกจากตำแหน่งในวันนี้นะครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็เปิดตัวกุนซือใหม่ทันทีผ่านงานแถลงข่าวที่จัดขึ้นในวันนี้ส่งผลให้กันติเยเนี่ยกลายมาเป็นกุนซือรายที่เจ็ดของเปเชในช่วงเวลาสิบเอ็ดปีภายใต้ยุคเจ้าของทีมจากกาตาร์นะครับอย่างนาเซอร์อันเคไลฟี่นะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องทำงานในแนวทางที่ถูกต้องเพื่อทำให้คนมีความสุขผมตระหนักถึงความรับผิดชอบที่มีนะผมเตรียมใจไว้แล้วนะถ้าผมตอบรับตำแหน่งนี้และความรับผิดชอบเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเพราะผมทำได้นะครับกันติเยกล่าวในงานแถลงข่าวนะครับ โค้ชชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีดีกรีพาริวเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนย้ายไปคุมนีสกับในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยแม้จะจบเพียงอันดับห้าแต่พาทีมเขี่ยเปเชตกรอบเฟรนช์คัพด้วยนะครับนีสเนี่ยยังผ่านการเก็บผลเสมอและเอาชนะเปเชได้ในเกมลีกซีซั่นก่อนโดยที่ไม่เสียประตูเลยทำให้กันติเยเนี่ยได้รับคำชื่นชมกับไหวพริบทางด้านแท็กติกที่โดดเด่นด้วยนะฮะ ฤดูกาลที่พาริวเนี่ยคว้าแชมป์เขาก็พาทีมเนี่ยเสมอกับเปเชในบ้านก่อนบุกไปเอาชนะและไม่เสียประตูให้ยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมเลยเช่นกันนะฮะ นอกจากนี้กุนซือวัย ห้าสิบห้า ปีครับผ่านการพาแซงเอเตียเนี่ยคว้าแชมป์เฟรนช์ลีกครับมาในฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ด้วยนะครับ ถือว่าดีกรีของคริสตอฟกันติเยนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับโอ้โหจนปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยต้องไปเซ็นเอาเขามานะครับเอามากุมบังเหียนเป็นเวลาสองปีด้วยสำหรับคริสตอฟกันติเยนะครับตอนนี้ก็แต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยหลังจากปลดมาริซิโอโปเชติโนออกจากตำแหน่งในวันนี้แล้วก็เปิดตัวกันติเยในวันนี้เลยนะครับโอ้โหไม่ต้องรอช้าระดับนาเซอร์อันเคไลฟี่แล้วนะครับจัดไปวัยรุ่นจัดไปนะฮะ